คนเริ่มเยอะนะบขส
เทศกาลเนาะไม่ใช่รถ จองเต็มเลยบ่รถ99
เพียบเลยไหมปกติคนไม่ค่อยมีนะ
ป่าว่าจะไปโคราชมันจะไปได้หรือเนี่ยมัน
เอา ป๋าทำอะไรไปอะไรโคราช
คงจะ ไกเอกสารไอ้ตีนี่แหละอาจจะเป็นปีใหม่นู่นนะ
อืม เอาไปช่วงปีใหม่ตัว
เฮ้ย
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ไปแล้วรถมันไม่ขยับอ่ะทำไงอ่ะ
หาเรื่องออกจากบ้านไง
มันจะอยู่
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
กลางถนน3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ใช่ไหม
อืมตอนนี้รถมัน
แต่รถโดยสารคนเยอะนะ
เออเออ
ไปไหนยากอยู่ อ่ะมาละ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมกับพี่เลิศเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้กฎหมายใน5นาทีกับทนายอานนท์และทนายเลิศ วันนี้ผมกับพี่เลิศว่าจะมาให้ความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการฉลองปีใหม่นะครับ
เทศกาล
เทศกาลปีใหม่ เพราะว่าบางครั้งการที่เราฉลองเทศกาลปีใหม่บางทีเราก็อาจจะไปก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาก่อความเดือดร้อนให้ข้างบ้านเขา โดยเฉพาะบางที่ไปฉลองผิดที่ผิดทาง ไปนั่งซัดอยู่สาธารณะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความผิดได้ปีใหม่บางทีมันต้องดูทิศทางเลยนะป่า
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ใช่เมาข้ามปีเลยนะ เขาสวดมนต์ข้ามปีไอเราเมาข้ามปี <laughs> ก็บอกอะไรงดเหล้า อะไรนะสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหม
ครับ
ป๋าเคยไปสวดมนต์ข้ามปีไหม
ไม่เคยครับ
เอาไม่เคยเลยเหรอ
แต่เคยผ่านไปเฉยๆว่าง่วงนอนก็ทนไม่ไหว
ครับ เวลาปีใหม่ป๋าทำอะไรครับข้ามปี
คงจะดื่มฉลอง
อ๋อดื่มฉลองเหรอฮะฉลองปีใหม่
ปี ใหม่พี่ไทยก็เมา
<laughs> เหรอครับ ปกติฉลองยังไงป๋าปีใหม่
<laughs> อ้าวก็ร้องอยู่กับคนเพื่อนๆกันเนี่ยแหละคนไหนว่าง
จับรางวัลเปิดเสียงเต้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับมีมหรสพ
เอาเครื่อง เอาแอมไปเปิดเลย
ครับ
คาราโอเกะด้วย
ครับเปิดจอเปิดเพลง
อ่า ครับ ครับ
กินเหล้าเต้น
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเยอะนะครับที่ฉลองบางทีเกินลิมิตบางทีให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แต่ของผมไม่อย่างนั้นนะปกติ ถ้าฉลองกับเพื่อนปกติจะนั่งจิบไวน์เปิดอ่านนิยายสืบสวนสอบสวน เอาแปลกเลยป๋าผมเมาเหล้าแล้วผมชอบอ่านนิยายอ่ะนิยายรักโรแมนติกอย่างเงี้ย มันต้อง
<laughs>
dancing ต้องบูล้างผลาญเนี่ยเหรอ คนเราชอบคนละแนวมันไม่เหมือนกันนะ
เออ เออ
ยิ่งตอนนี้เห็นไหมป๋าเวลาไปเมามีปาตรงปาร์ตี้เพื่อนจัด
ครับ
เอายาไปหยอดเคยเจอแม่ยาเสียสาวเนี่ย
ไม่เคยเจอครับ
โอ้วันนั้นผมดูถ่ายทอดป๋าเขาเอาคลิปมาให้ลงนะฮะกินยาเสียสาวแบบ
อืม
ทุรนทุรายถอดหมดเลยป๋า
พอแล้วก็วิ่งเหรอ
ไม่ได้วิ่ง เห็นเขาเอาน้ำมาเป็นถังน่ะกินแบบพรมหน้าพรมหัวน่ะ
<laughs> โอ้ อ๋อ
โอ้แบบตกใจเฮ้ยมันมีจริงๆเหรอยาตัวนี้
อืม
พาผมไปหาดูหน่อยนะป๋า
<laughs>
มันเป็นยาเมืองนอกที่ระบาดเข้ามาในไทยนะตามกระแสข่าวที่แรกรู้สึกจะเป็นเกาหลีใช่ไหม
โอ้โห
เป็นว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีมาเที่ยวแล้วทีนี้ว่า น้องที่เขาไปนั่งเนี่ยรู้สึกเกิดอาการทุรนทุราย
อืม
นะครับมีการร้อนรุ่มอาบน้ำวิ่งเข้าห้องน้ำ
ครับ
ก็ปีใหม่ไปเที่ยวกับใครยังไงก็อย่าทิ้งเพื่อนนะไปให้มีเพื่อน เวลาไปเวลากลับต้องเป็นเพื่อนที่รักเราที่เราเชื่อใจ ไม่ใช่ไอ้เพื่อนที่เราพาไปนั่นแหละอันตรายที่สุดไม่ใช่ ที่หลังดูจะคบใครจะคบเพื่อนเนี่ยให้ดูด้วยนะแต่ถ้าไปคือน่าจะไปกับเพื่อนนะ
ครับ
อย่าง ไปกินเหล้าก็ให้เพื่อนเวลามีอะไรเกิดขึ้นเพื่อนก็จะได้ พากลับ
ครับ
เวลาไปกินเหล้าตามเทคตามบาร์เวลาเราไม่มีเงินเพื่อนมันก็จะได้ จ่าย
ได้ให้
<laughs> จ่ายให้ มีไหมอย่างนี้ป๋า
<laughs> หายากอยู่ครับ
หายากนะ
เออ เออ
ทีนี้เราวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การตั้งวงดื่มเหล้าที่บางครั้งเราไปรบกวนเพื่อนบ้านไปรบกวนความเป็นส่วนตัวกับเขานะมีการกินมีการดื่มมีการแดนมีการเปิดเสียงรบกวนรำคาญ ไอ้คนเรามันนานาจิตตังบ้านติดกันบางครั้งเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมเขาไม่ชอบเสียงดังอึกทึกคึกโครม
โม อ๋อ
บางครั้งเนี่ยเราต้องมีหลักมีเกณฑ์ว่าการไปทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดความผิดทางด้านกฎหมายขึ้นมาได้ นะอย่างบ้าน
อ่า ผมเปิดอยู่ในสวนของผมบ้านผมเนี่ย
นะฮะ ครับ
มันเป็นเทศกาลน่ะ
ครับ
เนี่ย
มันก็อาจจะมีความผิดได้ถ้าเสียงนั้นคุณอ้อมออกไปสู่บ้านคนอื่นเขา
<laughs> อ๋อ
ทำให้เขาเดือดร้อนทำให้เขาได้รับความเสียหายเหล่านี้กฎหมายก็มีกำหนดไว้นะ
ครับ
จริงๆกฎหมายข้อนี้คือท่านวรนาถนะครับท่านฝากมาบอกอานนท์ปีใหม่เนี้ย คนเขาคงจะมีการเฉลิมฉลองกันเยอะ ผมกลัวว่าบางครั้งเนี่ยไปก่อความเดือดร้อนให้กันคือท่านตามภาษานะท่านวรนาถ
ครับ
ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา
ครับ
ท่านก็มองเห็นปัญหาว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะในช่วงเทศกาลปีใหม่ล้ำเส้นไปก่อความเสียหายไปสร้างความเดือดร้อนให้คนเนี่ยท่านวรนาถโทรมาตอนเย็นเลยนะฮะอานนท์บรรยายให้ผมหน่อย
ครับ
ผมเป็นห่วงชาวบ้านจะทะเลาะกัน
<laughs>
จะไป
อืม
มีเรื่องกัน อยากให้บรรยายหลักกฎหมายตัวนี้กลางๆนิดนึงว่าบางครั้งมันมีกฎหมายตัวนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เข้ามาเป็นหลักประกันว่าคนจะไม่ทะเลาะกัน
ครับ ครับ
การที่เราจะ กินจะเที่ยวจะดื่มจะดิ้งจะเฮฮาปาร์ตี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายในเรื่องนี้กฎหมายไว้ว่ายังไงครับกำหนดว่ายังไงครับป๋า
ก็
เกี่ยวกับเรื่องดื่มแล้วไปก่อความเดือดร้อนเนี่ยเขียนไว้ยังไงบ้าง
ก็ประมวลกฎหมายอาญาครับ
ครับ
มาตราด้วยใช่ไหม
ครับ
มาตรา370ครับ
ครับ
เขาวางหลักไว้ว่า
ครับ
ผู้ใดส่งเสียง
ครับ
ทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึง
ครับ ครับ
โดยไม่มีเหตุอันสมควร
ครับ
จนทำให้ประชาชนตกใจ
ครับ
หรือเดือดร้อน
ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน100 บาทครับ
100หรือ1,000ครับป๋า
1 1 1 1 1 1 100 บาทครับ
100 บาทใช่ไหม
ครับ
มาตรา370นะ
ครับ
นอกจากนี้มีมาตราไหนอีกครับป๋าที่เขาเป็นหลักประกันของความเดือดร้อนตัวเนี้ย
ครับก็มีมาตรา397ครับ
397นะครับตัว 397เขาเขียนว่ายังไง
ครับ เขาเขียนว่าผู้ใดในที่สาธารณะ
ครับ
หรือต่อหน้าทานกำนัน
ครับ
กระทำด้วยประการใดๆ
ครับ
อันเป็นการรังแกหรือข่มขืนผู้
ข่มเหง
ข่มเหงผู้อื่น
ป๋าคิดอะไรผมรู้นะ
หรือ กระทำให้ผู้อื่น
ครับ
ได้รับความอับอาย
ครับ
หรือเดือดร้อนรำคาญ
ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับ
ครับต้องระวังโทษปรับเดี๋ยวนี้มันแก้เป็น 5,000 แล้วไม่ใช่เหรอป๋า
ก็
นะ
ยัง
กฎหมายใหม่รู้สึกจะมีการแก้ไขแล้วนะ
เป็น 5,000 แล้วใช่ไหม
ครับไม่เกินปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะ
โอ้ครับครับ
ก็ในส่วนนี้ก็จะมีกฎหมายอาญากำหนดไว้นะครับว่าเหตุรบกวนรำคาญการที่เราไปก่อเสียงรบกวนรำคาญตามมาตรา370แต่ส่วนมากเมื่อกรณีการกระทำความผิดผิดกฎหมายหลายบทส่วนมากศาลจะกำหนดโทษที่หนักที่สุด ซึ่งก็ต้องมาปรับตามมาตรา397ถูกไหมครับ
อือหือ
ผู้ใดกระทำการด้วยประการใดๆ ต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายเดือดร้อน ส่งเสียงดังเดือดร้อนไหมล่ะป๋า
ถ้าดังค่อยๆก็ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าดัง
ครับ
แรงๆ
ครับ
เดือดร้อนแน่ครับ
ครับนะไม่ว่าจะเป็นการดังประเภทไหนไปตั้งวงดื่มเหล้าหรือจะไปทำอะไรกันก็แล้วแต่ห้องข้างๆเขาเดือดร้อนอาจจะมีความผิดได้ ป๋าเคยทำให้ห้องข้างๆเขาเดือดร้อนไหมครับ
<laughs> เคยมีครับ
ป๋าทำอะไรครับ
ก็ตั้งเปิดสเตอริโอเนี่ยที่กลางแจ้งที่หน้าบ้าน
เปิดสเตอริโอโอ้โห
มีเหตุการณ์มีขวดเบียร์ลอยมาไม่รู้มาจากไหนมาลงหลังคา
ดีนะครับยังขวดเบียร์ไม่เป็นรองเท้า
<laughs> ในอดีตครับในอดีต
นะ การเปิดเสียงดังก็ดีการส่งเสียงดังก็ดีการตบมือตบไม้เคาะโต๊ะเปิดสเตอริโอเครื่องเสียงทุกอย่างหากข้ามไปถึงฝั่งด้านเขาแล้วมีการเดือดร้อนรำคาญ
ครับ
เขาจะโทรแจ้งไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้สายตรวจเข้ามาระงับเหตุเมื่อสายตรวจได้รับแจ้งแล้วถือว่าคุณมีการกระทำที่ฝ่าฝืน
ครับ
นะครับต้องมีการเชิญตัวไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพักหรือหากไม่ไปก็จะมีการออกหมายเรียกตัวอีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
นะครับ ถือว่าคุณกระทำความผิดแล้ว
อืม
ซึ่งโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะมีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน
ครับ
ในส่วนนี้การที่เราจะเฮฮาปาร์ตี้ก็อย่าให้ไปเดือดร้อนคนอื่นเขา นะเราส่งเสียงอยู่ในบ้านเราแต่ความสนุกสนานบางทีมันลามออกไปบ้านคนอื่นถ้าเขาทนไม่ได้คนเราบางครั้ง ครึ่งชั่วโมงนี่ก็โอเคนะป๋าแต่ถ้าไปชั่วโมงนี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
คือเราต้องเห็นใจเขาว่าฉันกั้นแล้วนะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็แล้วมันยังไม่หยุด ชั่วโมงครึ่งก็แล้วไอ้ความปี๊ดเนี่ยโอ้ยมันไม่ไหวนะบางทีมันสติแตกอะป๋า
ถ้าเกิดตั้งแต่6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าล่ะ
ครับ โอ้ตายแล้วฮะอพยพบ้านหนี ที่ยิงกันอยู่ที่กรุงเทพไงป๋า
<laughs> อืม
จัดงาน เป็นอาจารย์สอนด้วยนะ
โอ้โห
มีการจัดงานผมก็จำไม่ได้รู้สึกจะเป็นปี2ปีแล้วล่ะ
ครับ
คือจัดงานอยู่ข้างบ้านเสียงดังบุ้มบั้มบุ้มบั้ม คือ ข้างบ้านน่ะเขาคงจะเครียดคงจะฟังมานานแล้วคงจะสติแตก ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยป๋า
โอ
โป้งโป้งโป้งขึ้นฟ้าเลย
้ โอ
คือสติแตกแล้วไง
้
ทีนี้ไอ้คนที่เขาเปิดเสียงเขายังไม่รู้ตัวนะฮะ
อ๋อ
มีการเดินมาหาเขาที่บ้านอีก
เพราะเสียงมันเสียงดังกว่าเสียงปืนใช่ไหม
ใช่เดินมาหาเขาที่บ้านอีกเฮ้ยยิงปืนทำไม
อ๋อ
มาบอกเขาอีกว่ายิงทำไม
อืม
ไอ้นี่สติแตกแล้วยิงนะใส่ตายคาที่ป๋า
โอ้โห
เป็นอาจารย์สอนมหาลัยด้วย ข่าวดังมากช่วงนั้นน่ะ
นี่ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คือด้วยความที่คนเขาฟังนานๆแล้วมันสติแตกนะครับมันก็น่าเห็นใจเขาอยู่
อืม ครับ
แล้วในเหตุการณ์ทั้งนั้นผมมองดูแล้วมันก็น่าจะสูสีกัน
อืม
เพราะว่าหลังจากยิงปืนไอคนที่รำคาญนี่ก็เกินไปก็มีการยิงปืนแทนที่จะแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุก็ไม่แจ้ง
อืม
ปืนอยู่ในกระเป๋ายิงขึ้นฟ้าเลยโป้งโป้ง แล้วไอ้คนที่จัดปาร์ตี้ก็ดันทะลึ่งเดินเข้ามาถามอีก
ไม่กลัวปืนอีก
ไม่กลัวปืนมวยมันเลยถูกคู่ไงครับทีเนี้ย
<laughs>
นี่แหละคนเราคือเหมือนผมว่านะมันโตกันแล้วโตกันแล้วมันไม่มีใครกลัวใครหรอก มันอยู่ที่ว่าใครมีสติใครจะระงับชั่งใจได้ดี
ครับ
ใครมีศีลธรรมประจำใจมีพื้นฐานทางด้านจิตใจดีกว่ากันเขาจะควบคุมได้
ครับ อ๋อ
แต่จะให้กลัวกันเนี่ยมันไม่มีใครกลัวหรอกนะยิ่งผมเนี่ยลูกแม่นี้ไม่เคยเดินหนีใครฮะ
ก็เลย <laughs>
วิ่งได้เป็นวิ่ง นะ
แล้วมีกฎหมายอะไรอะครับจาก
นอกจากนี้การดื่มสุรานะครับมันยังมีสถานที่ที่ห้ามดื่มด้วย
ครับ
ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 2551 กำหนดไว้ว่าสถานที่ที่ห้าม ไม่ให้ผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ดังต่อไปนี้ตามมาตรา 31 ของพรบควบคุมแอลกอฮอล์ 2551 1. วัด สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาห้ามดื่ม 2. สถานบริการสาธารณสุขนะครับของรัฐ คือโรงพยาบาลอนามัยนะครับ 3. สถานที่ราชการห้ามดื่ม 4. สถานศึกษา 5. สถานีบริการน้ำมันฮะป๋าเมาบ่อยเลยฮะ
เฮ้ ย
ปั๊มน้ำมัน <laughs> ใช่ไหมเขาห้ามนะครับปั๊มน้ำมันเขาห้ามดื่มสุรานะ
เออ อืม อืม
6. สวนสาธารณะของทางราชการ อันนี้เยอะนะ
โอ้โห
อย่างริมหนองประจักษ์ริมหนองบัวริมบึงแก่นนครเหล่านี้
เอ้า เอ้ายังเห็นขวดเปล่าแต่กระป๋องอยู่เด้อล่ะ
ไปนั่งกินเหล้ากันอยู่นะ ครับ ครับ
เออ
ผมไปทีหนึ่งเมาโค้กป๋า ไปกินโค้กแล้วเมาฮะ โอ้โหสาวๆวิ่งผ่านแบบหัวใจจะวายนะฮะเกิดอาการช็อก นะเหล่านี้มีกำหนดโทษไว้ตามมาตรา 42 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2551 ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 31 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท
โอ้โห
นะครับไอ้ที่ไปเมาตามสถานที่ราชการสวนสาธารณะสถานบริการน้ำมันโรงเรียนเนี่ยห้ามเมาเลยโรงเรียนนี่ใครเมาปะ
อืม กะ โอ้ก็หลายคนครับ
ครู
เอ้ยไม่ใช่พะโล้งเหรอ
นักเรียน มันนั่นเห็นป๋าเนี่ยผู้ปกครองเมาอย่าง โรงเรียนห้ามนะครับสถานศึกษาห้ามดื่มสุราเลยสถานที่ราชการก็ช่างห้ามดื่มวัดยิ่งห้ามนะฮะพระห้ามเมานะครับฝ่าฝืนโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท
อืม
ขออภัยนะครับ ฉะนั้นช่วงปีใหม่นะครับการที่เราจะสังสรรค์กันก็ควรพอเหมาะนะครับก็ไม่ควรยืดเยื้ออาจจะมีช่วงใกล้เขาดาว
ครับ
ก็น่าจะมีการฉลองกันได้ กฎหมายเกี่ยวกับสิ่งการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเขากำหนดไว้กี่เดซิเบลนะป่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
ไม่เกิน10เดซิเบล
10 เดซิเบลนะครับตามพรบส่งเสริมสิ่งแวดล้อม2535ใช่ไหมครับ
ครับ
ข้อ2นะ
ครับ
บอกว่าเสียงรบกวนเขากำหนดไว้ที่ไม่เกิน10เดซิเบลถ้าเกินนี้ไปก็ถือว่าเป็นเสียงที่รบกวนเกิดความรำคาญ
ทีนี้เราจะเอาอะไรมาวัดอะครับ
ครับ คือมันมีเครื่องวัดนะป่ะ
อ๋อ
นะแต่ปกติการที่เรานั่งอยู่บ้านเนี่ยมันคงไม่มีเครื่องวัดล่ะ
ครับ
ถ้าใครเสียงดังมาเนี่ยก็คงจะใช้เครื่องสะกิด รองเท้าดึก โค้ง
<laughs> หลังคาบ้านใช่ไหม
นะครับก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันนะยังไงถ้าดังจริงๆก็ควรที่จะบอกกล่าวกันก่อนเตือนกันก่อนหรือไม่ก็จริงๆการไม่บอกกล่าวโอกาสทะเลาะก็สูงเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
จริงๆก็เห็นใจเพื่อนบ้านนะอย่างบ้านป๋าดังผมเดินไปบอกเฮ้ยอะไรไม่ไว้หน้าอ้วเลย แกฉันอยู่ในบ้านฉันเสียงดังย้ายบ้านหนี ส่วนมากผมกลัวมันจะอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้คือถ้าสนิทกันบ้างก็บอกกันดีๆก่อน กะอีกวิธีหนึ่งคือจะไม่มองหน้ากันละโทรแจ้งไปที่โรงพักเลย
ครับ
191ช่วยมาระงับเหตุด้วยก่อเหตุเสียงดังรบกวนรำคาญตามมาตรา29เท่าไหร่นะป๋า297ไอ้ 397 397ใช่ไหม
297 37 370กับ397
370กับ397บอกทนายอานนท์บอกครับว่าผิดมาตรานี้ให้สายตรวจหรือพนักงานสายตรวจมาระงับเหตุหน่อยนะเป็นเหตุรบกวนรำคาญบอกเลยทนายอานนท์บอกนะครับมาช่วยทีเถอะเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
เดินไปบอกเขาได้ยิงไส้แตกอีกฟ้า <laughs> นะอย่าเดินเข้าไปในเขตบริเวณบ้านเขานะครับเดี๋ยวจะโดนบุกรุกอีกคนมันยิ่งทะเลาะกันอีก
ครับ
นะบางทีก็อาจจะอยู่บ้านเราแต่ตะโกนบอกเขารบกวน เปิดเสียงเบาๆหน่อยได้ไหมครับ ขอความกรุณานะครับ จะเป็นพระคุณล้นพ้นอย่างหาที่สิ้นสุดมิได้บอกเขาไปเลยพูดเพราะๆหน่อย <laughs> นะครับนะขอร้องเขาดีๆแต่ถ้าเราบอกไปแล้วเขาไม่ฟังก็แจ้งสายตรวจ
<laughs>
สายตรวจก็จะมาระงับเหตุหรือไปตั้งวงสุราดื่มตามสถานที่สาธารณะวัดวาอารามสถานีน้ำมันสถานศึกษาแจ้งไปเลยบอกทนายอานนท์ผิดตามมาตรา31แห่งพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขอให้ลงโทษตามมาตรา42จำคุกไม่เกิน6เดือน
ครับ
นะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตั้งวงของปีใหม่สักนิดนึง
ครับ
นะครับการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็เป็นเรื่องประเพณีนิยม
ครับ
ที่คนก็สามารถกระทำได้ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรที่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เรามีความสนุกสนานก็อยู่ในพอสมควรพอเหมาะนะครับเพราะว่าไม่งั้น
ครับ
จากเทศกาลมันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม นะ
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้ผมกับพี่เลิศก็ได้มาให้ความรู้กับพี่น้องเราทุกคน ก็ขออวยพรให้เฉลิมฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุขและอยู่ภายในขอบเขตอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับสุดท้ายก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเดินทางไปกับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เลิศก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ